ค่ะแม่นกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ที่มาตามคุณแม่ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะมาตามแม่นกแค่คลิปเดียวเนาะ
อืม
โค้งสุดท้ายค่ะงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นเข้าค่ะท่านผู้ชมแม่นกงวดก่อนเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า ยกขึ้นค่ะคุณแม่ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำค่ะเพิ่นฝันว่าเขามาทุบบ้านเนาะทุบบ้านเขาสิเฮ็ดบ้านให้ต่อเติมบ้านให้ใหม่เนาะค่ะออกเลขที่บ้านอีหลีค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านยามใดบ่เคยพลาดเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
มาตลอดค่ะท่านผู้ชมบ่เคยพลาดเนาะค่ะบ่ผิดหวังค่ะผู้ใดตามแม่นกสิฮู้ค่ะงวดนี้มาตามต่อค่ะมาค่ะคุณแม่งวดนี้มาตามต่อเนาะคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันฝันได้ประมาณจักมื้อคะคุณแม่
คืนวานนี่
ฝันขึ้นบ้านเนาะ
มื้อคืนบ่ฝัน ฝันคืนวานนี่
อืมฝันแนวใดคุณแม่
โอ้ย ฝันว่า อั่น เห็น อั่น เพิ่นเฮ็ดเรือน ก็เลยย่างไปเลาะเบิ่ง ว่าสิบอกเพิ่นมาต่อครัวให้เด้อ คือสิบ่แล้วง่ายเว้ย เพิ่นเฮ็ดสองคนช่างเพิ่นนั่น สองคนเพิ่นก็ว่าสิบ่แล้วง่ายก็เลยบ่บอก ไปงวกไปงวกมาเพิ่นเห็นงูบาดนี้ เห็นงูงวกมาบ่เห็นงูบาด เอ้างูตัวนั้นไปไสเพิ่นว่า ก็ย่างหา บาดเห็นหัวไปเห็นในกกกล้วยเห็นหัวโผล่ออกมา โอ้นี่เด้มันอยู่นี่เพิ่นว่า
อืม
มันอยู่ในกาบกล้วยว่าซั่นแหมหัวโผล่ออกมา
ค่ะ
งูเขียว
อืม
บาดนี้มันก็ตี ตีมันก็ตาย ตายแล้วก็อันออกหนีบาดงูเพิ่นบ่ออกเด้อว่าคากกกล้วยเพิ่นก็หนีบาดสองคนนั่น
อืม ค่ะ
ยายก็เห็นนำเพิ่นอยู่
ค่ะ
งูนั่น ยายก็มานำเพิ่นคือเก่า
อืมฝันส่ำนี้บ่คะ
ฝันส่ำนี้ งูยังเขียวอยู่ในใต้เลยเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
งูเขียว
อ่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตถามคุณแม่เนาะค่ะบัดนี้ในรายละเอียดความฝันเนาะค่ะในความฝันนี่คุณแม่ว่าคุณแม่ไปบอกเพิ่นมาเฮ็ดเรือนมามาเฮ็ดเรือนมาต่อเติมเรือนนี่ให้ไผคะ
เออ บ่ทันได้ว่าซ้ำ ว่าสิต่อครัวเจ้าของ
ในความคิดนี่ว่าสิต่อครัวเจ้าของ
เออ เออ ต่อออกไปอีกบ่ทันได้บอกซ้ำ
แต่ว่าหันบ่ได้บอกอ่าแต่ว่าบ่ทันได้บอกเพิ่น
เออ ย้านเพิ่นบ่แล้วง่ายหลังนั้น
ค่ะเรือนไผบัดนี้
บ่รู้ว่าเรือนไผเลย
บ่ฮู้ว่าเรือนไผ
บ่รู้ บ่รู้
อืมบ้านนี้คนสองคนที่ว่าเป็นช่างเฮ็ดเรือนนี่ยังมีชีวิตอยู่อยู่หรือบ่มี
ยังยังผู้หนึ่ง
ยังผู้หนึ่ง
ตายผู้หนึ่ง
เสียไปแล้วผู้หนึ่ง
เออ
คนที่เพิ่นเสียไปอายุจักปี
บ่รู้จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะว่าเพิ่นเสียตอนจักปีเนาะค่ะแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคะคุณแม่
โอ๊ย เฒ่าถึงอยู่ดอกแปดสิบหากจักสิแปดสิบเท่าใดว่าซั้นแหม
อืมก็คือเฒ่าเบิดทุกคนแล้วเนาะ
อืม เฒ่าหมดแล้ว
เฒ่า เฒ่าเบิดทุกคนแล้วเนาะค่ะบาดนี้ไปพ้องูอยู่ในกาบกล้วย
เออ งูมันแล่นไปแล่นมา มันเพิ่นก็เลยบ่ได้แนมเนาะ มันง่วงมางูไปไสเพิ่นว่า เพิ่นก็ย่างไป
อืม
เห็นหัวงูเขียวออกมาจากกาบกล้วยนั่นกกอันทะนีกล้วยทะนี
อืมค่ะ
เพิ่นก็ตีมันก็ตายบาดนี้
อืม ตายคาหันเลย
ตายคาหัน
อืม ตายแล้วก็หนีไปนำกันทั้งสามคน
เออเออ
อืม สามเฒ่าย่างไปนำกัน
เออ ยายก็หนีไปนำเพิ่น
อืม ค่ะ บ้านนี้แนวทาง คุณแม่คิดว่าแนวทางนี่สิให้ตัวใดนอในความคิด
หกศูนย์นี่ละอันฝันเห็นงูตายเก้าหกศูนย์เก้าหกหนึ่งนี่ละ
ค่ะ เก้าหกศูนย์เก้าหกหนึ่ง
แม่น
เลขสามตัว
แม่น
เก้านี่มาจากมาจากกล้วยเป็นบ่ต้นกล้วย
เออแม่น คนเฒ่ากับเก่าคือเก่าเนาะ
อืมคนเฒ่ากับเก้า
ก็กล้วยก็เก้า
ค่ะ
ฝันงูมันตายก็ตีเป็นศูนย์
อืม
งูก็หัวหาหัวหกนี่ละค่ะแม่นอันแปลว่าแต่พอแต่แม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้ท่านผู้ชมสิมัก
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิตีเอา
เออแล้วแต่เพิ่นมักตัดซื้อเอาก็ได้แล้วแต่
อืม
คิดว่ามันมักตัวใดเอาโลด
ตัดกับหมุนเอาในนี่เนาะ
เออ
ถ้าสิเป็นเก้าศูนย์ก็เป็นไปได้เนาะคุณแม่
อืมแม่น
เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเสียชีวิตไปแล้วก็มีเนาะค่ะ
อืม
มีแต่รักผู้เฒ่า
อืม
หรือบอก็อาจสิเป็นเก้าสามก็เป็นไปได้เด้คุณแม่
บ่รู้แนวยายก็เป็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าสามคนเด้ผู้เฒ่าสามคน
อืม
ค่ะ หรืออาจสิเป็นศูนย์เก้าสามก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นสองโอเก้าสองก็ได้
เก้าสองเก้าสามก็ได้เนาะ
เออ
อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปพิจารณาเอาเนาะ
อืม เออ เออ
ค่ะ แต่ว่าแนวทางของเมนกไหมาเนาะค่ะ เก้าหกศูนย์กับเก้าหกหนึ่งเนาะ
สิก็คิดเบิ่งมักบ่ซุมเว้ามานั่น
เลข ค่ะ เลขสามตัวสองขุมเนาะค่ะ คุณแม่ให้มาบ่หลายตัวก็มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น
อืม
แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นแค่คลิปแรกของงวดนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ เหลืออีกหลายมืออยู่ เดี๋ยวแอดมาตามให้อีกเนาะ ถ้าคุณแม่ฝันค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
คันบ่ฝันก็แม่นคือเขา
ค่ะ ถ้าบ่ฝันก็คือเขาเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าทางงวดใดฝันบ่หลายเทื่อเนาะ
เออแม่น
เลขสิเข้าค่ะ ผู้ใดตามคุณแม่ต้องจับจุดให้ถูกเนาะ แม่นกนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ตามที่แอดได้มาตามมาเนาะค่ะ เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่ง โดยเฉพาะถ้าฝันเกี่ยวกับบ้าน เข้าตลอดค่ะบ่เคยพลาดเนาะค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวกับบ้าน แต่ว่ารอบนี้ในใจนี่ คิดว่าสิไปบอกเพิ่นมาต่อเติมครัวให้
อืม หากบ่บอก
หันบ่บอกเนาะค่ะ
มาเห็นงูบาดตีงู
อืม
ว่าเพิ่นสิบ่แล้วง่ายเพิ่นเฮ็ดสองคนเพิ่นหลังบักใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยบ่บอก
อืม แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจบ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่หนึ่งสองสามเนี่ยเนาะคุณแม่
อืม แม่น
หนึ่งสองสามหมู่หนึ่งเนาะหนึ่งสองสามหมู่หนึ่งค่ะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่า บ่ให้บ้านเลขที่เนาะค่ะเพราะว่า
เออ มันบ่ทันได้ต่อเติมนี่ล่ะ
มันบ่ทันได้ต่อเติมบ่ทันเฮ็ดหยังเพียงแค่คิดในใจซื่อๆเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลขตีจากฝันมาเนาะค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
แต่ว่าทั้งซ้อมมึงเจ้าของฝันนี่คันแม่นฝันสองสามเทื่อนี่ต้นเสียถิมเสียต้นไม้บาดคันคือแต่เก่าฝันคันมันฝันสองเทื่อสามเทื่อแล้วต้นหนาต้นนี้เสียถิมบาดเห็นบ่ซุเทื่อ
อืม อืมบ้านมันก็สิมาออกตัวนี้แม่นบ่คะ
<laughs> มันสิมาออกตัวนี้บาด
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าป๋าเนาะค่ะ อ่ะ ในคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณแม่มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณแม่เนาะค่ะ ในงวดนี้ แม่นกนี่เพิ่นฝันสั้นๆ เพิ่นว่าฝันบ่ยาว เพิ่นว่าในใจนี่ว่าสิต่อเติมครัวเพิ่นว่าค่ะครัวบ้านเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าคิดไว้ในใจเพิ่นว่าก็เลยย่างไปสิไปเอิ้นสร้างเพิ่นว่าสร้างสองสร้างเนาะค่ะ คนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่าแต่ว่าในสร้างสองสร้างนี่มีผู้หนึงได้เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเสียชีวิตตอนอายุจักปีเนาะค่ะ ไปฮอดล่ะ ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดเฮือนหลังนั้นอยู่เพิ่นว่าน้ำนี่ก็ไหลผ่านใต้ตารางเฮือนเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่บ่ทันได้แล้วดอกเพิ่นว่าจังได๋ก็บ่แล้วเพิ่นว่าก็เลยบ่บอกเนาะค่ะ เลยบ่บอกว่าให้มาเฮ็ดเฮือนเจ้าของเนาะค่ะ เลยอักไว้ในใจเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็เลยไปเห็นงูเพิ่นว่า อยู่ในกอกล้วยเนาะค่ะ อยู่ในกาบกล้วยเป็นงูเขียวว่าซั่นก็เลยบอกสร้างเนาะค่ะสร้างก็เลยไปเบิงไปเบิงแล้วสร้างก็เลยตีงูเขียวนี่ จนตายเนาะค่ะ ตายแล้วก็เอาคาไว้ในเปลือกกล้วยกาบกล้วยหั่นละเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นแม่นกกับสร้างนี่ก็ได้ย่างไปนำกันเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเนาะค่ะแม่นกให้แนวทางมากก็คือเก้าหกศูนย์เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าเก้านี่ตีมาจากกล้วยเนาะค่ะต้นกล้วยตีเป็นเก้าเพิ่นว่าหกนี่ตีมาจากงูเพิ่นว่างูน้ำหกเนาะค่ะศูนย์นี่ตีมาจากงูที่ตายแล้วเพิ่นว่าหรือว่า คนที่เป็นสร้างที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะ ตีเป็นศูนย์ก็ได้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าหกศูนย์เนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะเลขสามตัวเนาะค่ะ แล้วก็เก้าหกหนึ่งเนาะค่ะเก้าตัวแรกนี่ตีมาจากกล้วยเนาะค่ะต้นกล้วยเนาะค่ะ แล้วก็หกตัวที่สองนี่ตีมาจากงูเพิ่นว่างูน้ำหกเพิ่นว่า แล้วก็หนึ่งนี่ตีมาจากงูคือกันงูตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งเนาะค่ะจับหนึ่งใส่เป็นเก้าหกหนึ่งค่ะเลขตีจากฝันสามตัวเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะเลขสามตัวตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ